สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านในท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ ตัวชุด Black God ก็สามารถสุ่มได้แล้วนั่นเองนะผมเออซึ่งน้องๆพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็เข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนั่นเอง ซึ่งวันนี้มาดูกันว่าพี่งบน้อยจะมีโอกาสได้เหมือนชาวบ้านเข้าไหมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมช่วยพี่จินกันกดไลค์กด sub กดติดตามกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองและก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยแล้วกันนะผมเออก็อย่าลืมนะกดกันคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะผมมา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมไป นี่เลยนะผมเข้ามาพบหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่าชุด Black God นั่นเองนะผมเออซึ่งกิจกรรมนี้นะผมมาในรูปแบบของโทเค็นสากลนั่นเองนะผมเออกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนกันเลยทีเดียวนะผมมีเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นั่นเองซึ่งสายฟรีนะผมสายฟรีก็มีโอกาสในการสุ่มตู้เหมือนกันนะผมเพราะว่าพิเศษครั้งแรกสุ่มฟรีนั่นเองนะครับผมไปคลิกเข้าไปเลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตาตู้ก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะผมนี่ มาในรูปแบบของรังผึ้งอีกแล้วนั่นเองนะผมกิจกรรมเหลืออีก สิบห้า วัน แปด ชั่วโมง อย่างลืมนะครึ่งเดือนอ่ะคิดดูกิจกรรมนี้อยู่ด้วยกับเรานะผมเออมา แต่ก่อนไปสุ่มก็ขออนุญาตรีวิวชุดกันก่อนดีกว่านะผมมาชุดก็แยกได้ทั้งหมดก็หกชิ้นด้วยกันนะผมชิ้นแรกของน้องจะเป็นทางด้านของเสื้อเสื้อก็จะมีเอฟเฟกต์ข้างหลังนะตรงนี้เป็นหลุมดำเออมีหลุมดำอยู่ข้างหลังนะแล้วก็มีแบบเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยนะอืมก็เท่ smart ปัดเปรียวนะผม ชิ้นที่สองนะผมจะเป็นทางด้านของกางเกงของน้องนั่นเองกางเกงก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะแต่ว่ามันถ้าใส่แบบ รวมๆคร่าวๆเลยคือแบบว่ามันลงตัวนะเพราะว่ามันเป็นดำทมิฬนั่นเองนะผมว่าไปนั่นไม่จินต่อไปนะผมเป็น skin รองเท้า skin รองเท้าพี่อย่างชอบนะ มันมีเอฟเฟกต์ด้วยดิเออ เอฟเฟกต์อย่างตึงต่อไปนะผมนี่เป็นชิ้นที่พี่ชอบมากที่สุดเลยก็คือหน้ากากนั่นเองนะผมหน้ากากก็ประมาณนี้นะผมนี่ มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะเอฟเฟกต์ที่ ตานั่นเอง แล้วก็ต่อไปจะเป็นทรงผมทรงผมนี่เขาแบบว่าเขาชอบกันเยอะมากเลยนะครับผมทรงผมของ Black God เนี่ยคือแบบว่าเอาไปแต่งชุดนู้นชุดนี้พี่เห็นอย่างลืมอ่ะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นเอฟเฟกต์ตานั่นเอง นี่ประมาณนี้แบบสายฟ้านะพอใส่ครบชุดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ต่อไปจะเป็นชุดผู้หญิงนะผมชุดผู้หญิงพี่ก็ขออนุญาตรีวิว เร็วนิดนึง ชิ้นแรกก็ประมาณนี้นะผมเสื้อของน้องก็สวยนะโอ้โห อืมอย่างแจ่มนะผม อะไรไม่จริง <laughs> ชิ้นที่สองนะผมจะเป็นทางด้านของกางเกงของน้องโอ้โห อะไรขนาดนี้นะครับเนี่ย ชิ้นที่สามนะผมจะเป็นรองเท้ารองเท้าไม่เหมือนของผู้ชายนะของผู้ชายจะมีเอฟเฟกต์ของผู้หญิงไม่มีนะผมเออแล้วก็ชิ้นที่สี่จะเป็นทางด้านของทรงผมนั่นเองทรงผมของน้องก็ประมาณนี้เลยครับผม นี่ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็น ตานั่นเอง ไม่มีเอฟเฟกต์นะเสียดายนะของผู้ชายคือแบบว่ามีนะเนี่ย แต่ของผู้หญิงคือไม่มีเสียดายมากเลย แต่จะมีแบบสายฟ้าตรงนี้ให้ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์นะอืมโดยรวมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผม จะมีเอฟเฟกต์ตรงชุดตรงเสื้อนั่นเอง เออ จะมีเท่าแต่เสื้อนะ อันอื่นก็ไม่มีนะผม ต่อไปนะผมจะเป็น skin ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนั่นเอง หน้าตาก็ประมาณนี้นะผม เวลาถือก็ประมาณนี้เลย มา stat ของน้องนะผม อัตราในการยิงบวกหนึ่ง ความเร็วในการ reload บวกสอง โอ้โห ล็อบ magazine หนึ่งนั่นเอง ก็ยิงไว โหลดเร็ว แต่ลูกน้อย ก็ดีอยู่นะ เออ ถ้าเป็นเล่นไป ดีอยู่นะ ยิงไว แถม reload ไว โอ้โห ต่อให้ลูกน้อยก็โหดนะครับผม skin นี้ ถ้าเป็นเล่นไปนะผม แล้วก็อย่างต่อไปจะเป็น skin คาตานะนั่นเองนะผม คาตานะ Black God ประมาณนี้เลยครับผม เวลาถือก็ประมาณนี้ เท่ๆเฟี้ยวๆ กระเจียวเรืองแสง เฮ้ย ไม่ใช่พี่จิน โอ้โห แล้วก็ต่อไปจะเป็นโปรไฟล์ โปรไฟล์ก็ประมาณนี้ แล้วก็ปก banner นั่นเองครับผม เท่จริงนะผม มา ในการแรกนะผม ชุดผู้ชายนะผมใช้ สองร้อยสิบเก้า โทเค็น ชุดผู้หญิงนะผมใช้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า skin ปืนใช้ หนึ่งร้อยสิบเก้า คาตานะใช้ แปดสิบเก้า banner ใช้ ยี่สิบเก้า โปรไฟล์ใช้ เก้า นั่นเองนะผม มา ส่วนพี่ก็มีอยู่แล้วนะ เจ็ดสิบห้า โทเค็น พี่ก็ขออนุญาตสุ่มให้น้องๆดูก่อนเลยนะกันนะผม เขาบอกว่า trick ในการสุ่มนี่คือครั้งแรกนี่ เราไม่ต้องรอ คือเรากดข้ามไปเลย เออ มันจะได้นะผมว่า มาดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะผม ก็ก่อนไปสุ่มก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยละกันนะผมว่า ตื่นเต้นว่ะ เฮ้ย ไปครับผม ได้ banner มานะผม ได้ banner มาว่ะ เฮ้ย แล้วก็จะมีให้สุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะผมมา พี่ก็ขออนุญาตสุ่มฟรีเลยกันละกันนะผม โบ๊ะ อุ้ย ได้สองอยู่ เอาเรื่อง เฮ้ย รอบนี้ จัดไปครับผม มา อุ้ย ได้ ได้ skin ปืน อุ้ย ใช่ปะ เย็ด พี่ได้ skin ปืนว่ะ เย็ด เฮีย เย็ด skin ปืนว่ะ เฮีย อื้อหือ skin ปืนว่ะน้องๆ จัดไปครับผม โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอาไงวะ ออก ออกบ้างเถอะ เฮ้ย ออกหนึ่งร้อยโทเค็นมาดิ ออกมาดิ เฮ้ย โอ้โห สองรัวอยู่นะ ก็ได้อยู่นะ เออ ถ้าสองรัวแบบนี้ จัดไปครับผม โอ้โห หนึ่งร้อยออกมาดิ โอ้ย ได้โปรไฟล์มาด้วยนะ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะ โปรไฟล์ banner ขาดคาตานะ ชุดนะผม จัดไป ไม่ออกหนึ่งร้อยเลยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง ก็สามร้อยนะ ตอนนี้พี่หมดไปประมาณ สามร้อยปะ เกินสามร้อยนะพี่จิน จัดไปผมมา อื้อหือ น้องคนไหนแบบว่ามีเพชรน้อยก็ดูพี่เป็นตัวอย่างนะ เจ็บจริงนะผม มาสาธุออกชุดหน่อยคือมาขอร้องละไม่งั้นก็ออกหนึ่งร้อยโทเค็นก็ได้จัดไปครับผม มา โอ้โห พี่ได้นี้ซ้ำอ๋อมันจะเปลี่ยนเป็นโทเค็นสากลนั่นเอง สองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยเจ็ดนะ ห้าสิบครั้งออกชุดเลยเราจะสุ่มสิบครั้งไหมหรือว่าสุ่มสิบห้าครั้งดีมันก็เท่ากันไป จัดไปครับผม เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โห มาตอนนี้ก็แลกได้นะ จัดไปครับผม ก็ขออนุญาตแลกเลยแล้วกันนะผมมา นี่ อย่างตึงเลยครับน้องๆเปิดไปครับผมใส่ไปครับผมนี่ พี่อยากได้คาตานะด้วยวะเฮ้ยคาตานะมันเท่นะ ถ้ามันเล่นไป แบบดำทมิฬไปเลยอ่ะโอ้โห ดูดิสุ่มจนแบบว่าตู้ error สุ่มจนตู้ error คิดดูโห ก็เดี๋ยวพี่สรุปราคาคร่าวๆให้นะผมว่าพี่หมดไปกี่เพชรนั่นเองสำหรับตู้นี้เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาเพชรที่พี่หมดไปนั่นเองโอ้ ก็อย่าลืมเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะชุดผู้ชายนี่คือต้องมีนะครับผมน้องๆ แต่ใจหนึ่งก็อยากได้คาตานะเหมือนกันนะ โอเคผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมชุด Black God นั่นเองน้องไหนเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงพี่หน่อยละกันนะผมว่าน้องๆหมดกันไปเท่าไหร่นั่นเองส่วนสำหรับพี่ก็หมดประมาณนี้เลยนะครับผมเออก็ ก็ถือว่า พี่มันมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะพี่มันมีแบบโทเค็นอยู่แล้วนะคือมันก็อาจจะหมดน้อยนิดนึงแต่ว่าสำหรับน้องคนไหนแบบว่าที่แบบว่าเริ่มสุ่มตั้งแต่ศูนย์นี่คือแบบว่าต้องใช้เพชรนิดนึงแต่บางคนก็แบบว่าสุ่มรอบเดียวได้ชุดเลยนะอันนี้พี่ก็ อิจฉานิดนึง <laughs> อิจฉานิดนึงเออคือแบบว่าดวงมันจะดีอะไรขนาดนั้นแต่พี่ก็ได้ skin ปืน ได้โปรไฟล์ได้ banner มาก็ครบอยู่นะเออสำหรับสิ่งที่อยากได้แต่ว่าขาดอยู่อย่างเดียวก็คือ skin คาตานะนั่นเองแต่ก็ไม่เป็นไรได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้ครับผมเออ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับกิจกรรมชุด Black God นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซก็ไปสวัสดีครับ อืม อย่าลืมเข้าไปสุ่มกันละแนะนำสำหรับคนแบบว่ามีงบ นิดนึงนะผมเอองบน้อยพี่ไม่แนะนำนะเพราะว่าเจ็บอยู่นะผมสำหรับตัวนี้เออ